ของ ของกินครับ นี่ครับหนึ่งสอง
อ่าสวัสดีครับโอ้ทริปนี้นะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับสายท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ผมมาคาราวานกับทางอีซูซุสุพรรณนะครับ ก็เมื่อกี้เราไปทานอาหารกลางวันมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังขับตามขบวนนะครับ นี่ก็จะไปเที่ยวแถวหนองยะป้องเนาะใช่ไหมแก่งเขื่อนแก่งกระจานแบบ โซนนั้นนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมีเส้นทางที่เราจะต้องไปลุยออฟโรดเนี่ยประมาณเจ็ดกิโลด้วย เดี๋ยวนี้จะพาไปดูเส้นทางนะครับ ว่าที่ทางอีซูซุสุพรรณเนี่ยเขาจะพาไปเที่ยวเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ไปดูบรรยากาศกันครับ เนี่ยครับ
หมดแล้วครับต่อขบวนกันหมดแล้วครับท้ายขบวนกำลังจะเลี้ยวซ้ายที่ทีจันครับ ระวังญาติเอ่อเกิดอุบัติเหตุนะครับชนซ้ายชนขวาอยู่นะครับสำหรับ สีทองนะครับ
ก็เป็นเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะ เวลาเราขับรถเป็นคาราวานนะครับ ก็จะมีมืออาชีพอย่างพี่เผือกนี่แหละครับเป็นคนคอยเอ่อบอกกล่าวนะครับ ว่าเออเราจะขับรถประมาณไหนสไตล์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็มืออาชีพมากพี่เผือกมืออาชีพมากได้มีโอกาสเอ่อร่วมขบวนกับพี่เผือกเนี่ยน่าจะสองสามรอบแล้วนะครับ ก็แกก็ประมาณนี้ตลอดเลย แล้วก็ทำให้เราขับรถค่อนข้างจะง่ายนะครับ คือเวลาเราไปกันเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะสบายๆสไตล์หนึ่งนะ แต่ว่าเวลาที่เขาเป็นมืออาชีพมานำเราเนี่ย เออเขาเรียกอะไรความอุ่นใจความไว้ใจเขาก็ ค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็แนะนำอะไรมาเนี่ย เราแค่ขับตามเขาคือแบบโอ้โหขับง่ายมากก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับ เวลาถ้าเกิดว่าเราอยากจะท่องเที่ยวสไตล์คาราวานออฟโรดอะไรอย่างเงี้ยมาประมาณนี้แหละครับ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีก่อนที่เราจะออกไปลุยเองหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ปั๊มปตทหนองยะป้องนะครับ ก็ เตรียมเตรียมรถก่อนเติมน้ำมันแล้วก็มาพักกัน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปลุยเส้นทางออฟโรดนะครับ ก็ยังยังไม่รู้ว่าสภาพเส้นทางเป็นไงนะครับ แต่ว่าในคณะเขาก็จะมีรถที่เป็นขับสองมาด้วยก็อาจจะแยกกันไปแล้วเดี๋ยวสำหรับพวกขับเคลื่อนสี่ล้อนี่ก็จะไปลุยกันไปรอเราพักกันตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนแล้วเดี๋ยวเดินทางกันไปครับ สำหรับเส้นทางลุยในวันนี้นะครับอาจจะไม่ได้โหดมากนะครับแต่พอได้ออกกำลังกายสำหรับสายขับเคลื่อนสี่ล้อมีเนินสลับให้ลุยนะครับที่สำคัญนะครับเรามากับทีมงานเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเรื่องกิ่งไม้มากนักนะครับเพราะจากสภาพเส้นทางที่ผมดูคร่าวๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีคนมาเคลียร์กิ่งไผ่ให้นะผมคิดว่าเส้นนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับนี่แหละครับเป็นข้อดีสำหรับคนที่มาลุยกับทีมงานนะครับคือเขาเนี่ยจะมาเคลียร์เส้นทางให้ก่อนนะครับเป็นการลุยแบบไม่ทำลายสีรถก็ดีไปอีกแบบนึงนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆ ตามสไตล์ครับก็มากับคาราวานก็จะเป็นทริปที่ค่อนข้างจะอยู่สบายนิดนึงนะครับหลังจากไปลุยมาแล้วนะครับเราก็เดินทางเข้าไปพักที่โรงแรมนะครับที่โรงแรมเนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้เล่นไม่ว่าจะเป็นเอ่อเล่นน้ำนะครับก็จะมีสระน้ำให้เด็กๆเล่นหรือว่าจะไปล่องแก่งนะครับก็เป็นกิจกรรมที่นิยมสำหรับพื้นที่นั้นนะครับเพราะว่าที่เขื่อนแก่งกระจานเนี่ยก็จะมีลำธารมีสายน้ำนะครับให้เราเนี่ยสามารถไปล่องแพล่องแก่งได้นะครับก็ถือว่าเป็นทริปที่สบายๆนะครับเหมาะสำหรับครอบครัวมากนะครับ
ถึงแล้วนะคะ เราได้ห้องพักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูห้องพักกันค่ะ ใช่แล้ว แล้ว เออ เอออันนี้ได้ อันนี้เหรอ อันนี้พี่น่าจะใหญ่ไปนะครับ อ่ะน้องฟองออกมาลูก
เช้าวันที่สองนะครับก็ วันนี้เราเดินทางกันต่อหลังจากที่เมื่อวาน เราไปลุยมาเบาๆนะครับแล้วก็พักผ่อนสบายๆนะครับวันนี้เราจะไปดูช้างกันนะครับแต่ว่าเอ่อเส้นทางเนี่ยอาจจะต้องจอดรถไว้แล้วขึ้นรถเจ้าหน้าที่ไปนะ วันที่สองของการเดินทางนะครับเราไปถ่ายรูปที่เขื่อนแก่งกระจานนะครับที่นี่ถ่ายรูปสวยมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราเดินทางไปตามล่าหาช้างป่าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีแต่ก่อนจะถึงนะครับเราได้แวะทานอาหารกลางวันที่ไร่ทวีการนะครับและแน่นอนนะครับของขึ้นชื่อที่นี่นะครับนั่นก็คือทุเรียนป่าละอูนะครับซึ่งเป็นทุเรียนที่มีรสชาติดีเยี่ยมอีกสายพันธุ์หนึ่งของเมืองไทยนะครับในระหว่างเส้นทางที่เราเดินทางผ่านไร่สับปะรดหรือว่าแหล่งเพาะปลูกของชาวบ้านนะครับตลอดเส้นทางเนี่ยจะพบเห็นการขุดร่องขนาดใหญ่นะครับแล้วก็รั้วไฟฟ้าที่กันช้างป่านะครับไม่ให้เข้ามาทำลายพืชผลการเกษตรของชาวบ้านพอจะมองเห็นภาพความขัดแย้งนะครับระหว่าง ชาวบ้านนะครับกับช้างเนี่ยที่จะต้องอยู่อาศัยร่วมกันนะครับ ช้างป่านะครับเป็นสัตว์ชนิดเดียวนะครับ ที่เวลาผมไปเที่ยวท่องเที่ยวธรรมชาติในป่านะครับ ผมเนี่ยกลัวมากๆนะครับ เพราะให้เพื่อนๆนึกภาพนะครับ เวลาเราอยู่ในรถขับรถอยู่ในป่านะครับ ไม่มีสัตว์ชนิดไหนนะครับ ที่จะสามารถทำร้ายเราได้นะครับ ค่อนข้างจะปลอดภัยในรถ แต่ว่าช้างเนี่ยครับเป็นตัวเดียวนะครับ ที่ผมคิดว่าเราอยู่ในรถเนี่ยก็ไม่ได้มีความปลอดภัยอะไรเลยนะครับ ถ้าเกิดเขาคิดจะทำร้ายเรานะครับ
อ่า ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกัน ไปดูช้างป่ากันนะคะ เย้ ไม่ร้อนหรอกแต่แอบเอามือบังแดด เพราะว่าอยู่ในป่า
ไปดูกระทิงกันนะครับ ใช่ไหมโอ้ยตัวเบลเลอร์เลย <laughs> ฝนตก น่าเสียดายนะครับ มาเพียงจุดแรกนะครับ ฝนก็ตกลงมาเสร็จแล้วนะครับ ในคณะเนี่ยก็เลยมีส่วนหนึ่งเดินทางกลับไปก่อนนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยก็คุยกับกลุ่มที่มาด้วยกันนะครับ ว่าเราจะเดินทางต่อไหมทั้งหมดนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าไหนๆมาแล้วนะครับ เราก็เลยเดินทางเข้าไปชมต่อนะครับ หวังว่าจะได้เจอช้างป่าอย่างที่เราตั้งใจนะครับ และแน่นอนครับสิ่งที่เราเจอนั่นก็คือรูปนี้ครับ นั่นแหละครับ เป็นเพียงตัวเดียวที่เราได้เจอเข้าไปข้างในค่อนข้างจะลึกพอสมควรนะครับ แล้วเราก็เดินทางออกมานะครับ แต่ที่น่าอิจฉานะครับ นั่นก็คือกลุ่มที่เขาเดินทางกลับไปก่อนนะครับ สิ่งที่เขาเจอนั้นคืออะไรนะครับ ไปชมภาพกันครับ
เป็นความโชคดีของคณะที่ออกมาก่อนครับ
ทีมงานนะครับได้เข้าไปดูกระทิงนะครับ
ของ ของจริงครับ
แล้ว
นี่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้ยโอ้ยแปดเก้าตัว
อ๋อ
ของจริงครับ ของจริงครับท่านผู้ชม
อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้เรามาทานอาหารเช้ากันก่อนที่โรงแรมนะครับ แล้วเดี๋ยวเช้านี้เราไปเที่ยวกันต่อที่ หาดแหลมศาลาและถ้ำพญานครนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปขึ้นเรือนะ แล้วก็ไปดูความสวยงามของพื้นที่กัน ได้ยินว่าเป็นที่ประทับของรัชกาลที่ อะไรนะ ที่ห้าหรือที่หกใช่ไหม อ่ะถ้ำพญานครนะครับ ก็คือสถานที่ที่เราจะไปเช้านี้นะครับ ก็เท่าที่ได้รับข้อมูลมาคือมันจะมีเส้นทางที่ไปได้เนี่ยสองเส้นก็คือเส้นแรกเนี่ยเราจะต้องเดินขึ้นเลย ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างจะนานแล้วก็เหนื่อยมาก แต่ว่าทางคณะเนี่ยเขาเลือกจะนั่งเรืออ้อมไปแล้วก็ไปขึ้นอีกจุดหนึ่ง ก็จะช่วยให้เราเนี่ยเดินทางกันง่ายขึ้นนะครับ คณะมากันเยอะ
เอ่อ
แล้วก็ผู้สูงอายุเยอะ
ขบวนที่ติดกระดิ่งสัญญาณนะครับพี่ผมขออนุญาตแจ้งรอยเรื่องของ
น่าจะเดินไม่ไหวกันนะครับ ไปดูเดี๋ยวไปดูตอนขึ้นเรือครับ
Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright.
อ่ากำลังไปขึ้นเรือนะ ครับ
So just smile like there's no one watching. Early morning on a Saturday. Wake up, time to get it started. No one's gonna get in your way. No one's gonna leave you broken hearted. You don't need nobody else. Everyone knows you're doing well, so well, yeah. Not a worry in the world, you ain't scared of nothing. You a boss kind of
ถ้ำพญานครนะครับ ถือเป็นเส้นทางที่ไม่ได้ไกลมากนะครับ แล้วก็ขึ้นลงเขาเนี่ยสั้นๆนะครับ เพียง สี่ร้อย กว่าเมตรเท่านั้นนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายอย่างผมเนี่ย ผมใช้เกณฑ์ตัวเองแล้วกันนะครับ คิดว่ายังขึ้นลงได้สบายนะครับ แล้วก็ในคณะนะครับ มีสวอย่างป่าวุฒินะครับ ก็ป่าวุฒิเนี่ยอายุเยอะแล้วนะครับ ยังขึ้นลงได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยอยากให้ลองไปชมความงามภายในถ้ำกันนะครับ
อีกหนึ่งร้อยเมตร สุดท้ายที่เราจะไปถึงจุดชมวิว เขาเรียกว่าอะไร ถ้ำเหรอ ถ้ำพญานคร โอ้ย ขา ใกล้แล้วค่ะทุกคน
Wishing I can be with you. I feel like I need you in my arms. It's something about the way you look when you sip your chai. You got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no one watching. Ooh, don't you know?
อ่ามาถึงแล้วนะครับที่นี่โอ้ไม่รู้ใครเป็นคนที่มาเจอคนแรกนะ มีประวัติไหมนะ สุดยอด เป็นแบบเวิร์งถ้ำแล้วก็มีต้นไม้มีอะไรอยู่ข้างในดูดิ
พี่ไปกับป้าป่าแล้วนะไอ้นี่ไปกับพี่องศาแล้วนะ
สุดๆนะครับ เราเดินทางออกกันแล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้ด้วยภาพบรรยากาศอันสวยงามบริเวณนี้นะครับ
กลับไปที่จุดเริ่มต้น โอเค ไปกันต่อค่ะ ช่วยอธิบายหน่อยนะไฟ
ไหนวิ่งไปหาพี่หาสิ <laughs> สุดยอดครับ ก็เส้นทางสวยงามแต่ก็เหนื่อย
เหนื่อยเนาะ
พอประมาณ
จริงๆทางเขาก็ทำไว้ให้เราเดินได้สบายอยู่นะ
ขึ้นขึ้นลงง่าย
ใช่ ลงง่าย
แต่ก็เหนื่อยสำหรับคนที่ไม่ออกกำลังกายมาก็มาได้นะ คนที่ออกกำลังกายก็สบายหน่อย
อืม ก็
นะ
สวอย่างป่าวุฒิอายุเจ็ดสิบห้าเนาะ
ใช่ เจ็ดสิบห้ายังขึ้นได้
ไปได้อ่ะขึ้นไปได้ สุดยอดมาก
ยอดสุดยอด เดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับ
เดินทางกลับนะครับขึ้นเรือ
เดี๋ยวเราก็จะนั่งเรือกลับไป
ใช่ทริปนี้ก็สุดยอดนะครับ ขอขอบคุณทางอีซูซุสุพรรณด้วยนะครับ เป็นการจัดทริปที่ เที่ยวง่ายๆ สบายๆนะครับมีไปลุย
ครบรถไหมคะ ครบรถไหม
ใช่ ครบรถนะ มีไปลุยวันแรกที่เราไปลุยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ได้รับการเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีนะครับ กับ
อืม
ผู้ร่วมทริปทั้งคณะนะครับจากการจัดการค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ขับรถง่ายนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่เริ่มจะท่องเที่ยวกับคาราวานเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ ก็สนุกมากแล้วก็ดีมากนะครับ ไป ก็คลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเราจะไปไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
So just smile like there's no one watching you. Try, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So, so just smile like there's no one watching.